เห็นรูปนี้แล้วก็คิดถึงสมัยสาวๆ สมัยนั้นป้าฮอตมากเลยนะ หนุ่มๆนี่เข้ามาหาทุกวัน แต่มีผู้ชายคนหนึ่งป้าจำได้ไม่ลืมเลย เขาทั้งสูงหล่อขาว บ้านรวยมีรถหรูขับ ดูแล take care ป้าดีทุกอย่าง แต่แล้วอยู่ๆเขาก็หายไป ป้าเจอกับเขาครั้งสุดท้าย เขาถามป้าว่า ถ้าผมซื้อบ้านให้ ป้าจะคิดยังไงกับเขา ป้าตอบไปว่า คุณช่างดีเหลือเกิน คนอื่นฉันคิดพันห้า แต่กับคุณฉันคิดพันเดียวพอ ทุกวันนี้ป้ายังด่าตัวเองว่า เราตอบอะไรไปทำไมโง่แบบนั้น คนดีๆแบบนี้จริงๆคิดแค่เจ็ดร้อยก็น่าจะพอ น่าเสียดาย